บายดีพี่น้องอยู่กับซองน้องเพรศาวเราอีกแล้วเมื่อน,นีนน้องแพมาเฮ็ดบุญอยู่วัดวัดภูเขาทองตอนนี้น้องเพกับน้องไม้กับมาหอดวัดภูเขาทองแล้วเดี๋ยวน้องเพรสิเอาบรรยากาศข้างบนมาฝากมาต้อนพี่น้องเนาะเดี๋ยวน้องเพสิย่างขึ้นข้างบนกันเลยพี่น้องเดี๋ยวไปรับโซมนํากันเลยเนาะ ตอนนี้เราชี้ย่างขึ้นไปพูนมาหลายซันขนาดทั่เราลงสูงมาลงไงย่างแม่ต้องระวังดิช <Yeah. S 1> <4 S 2> ี้ลืนเนาะ เห็นวิวไหมตอนนี้เขาก็ับขึ้นมาบัานไดชั้นที่สองเราจะขึ้นบูนสูงๆเลยไปนี่ เข้าขาไม่ต้องรองเท้าขึ้นลงประตทางครับเข้าขในไม่องรองเท้าขึ้นลงะทานครับี่สะ do not take off your shoe do not take off your shoe เข้า่ตอถอดรองเท้าขึ้นลงประทาครับ เสียววินวินเ,เลยว้า,าวอันนี้นนนนจะเป็นวิวพี่น้องนี่เามายุ่สูงเอามายุ่สั้นสามเนี่ยจะเป็นวิววิวจากวัดลงข้างล่างอันนี้น้องใหม่ก็เซลฟี่ไปฮาที่ไปเฮ็ดบุนต่อวันนี้ เดี๋ยวน้องไม้กันกระโปรงอันน้ำนางใ้น้ำเปียกเนาะนี่อันนี้จะเปลี่ยนน้ำพี่น้องขึ้นมาข้างบนกับเจ้าก็ขายน้ำดิโอ้มีแบบงามจะเปลนนี่ขึ้นไปพูนเขากับเปลี่ยนเปลี่ยนผ้าเขาก,กับกาวว้าบไหวแล้วโอ้วิวมีวิวให้น้องไม้ไปนั่นเดี๋ยวจีดายให้ให้ เดี <c ười> ๋ยวเอาชิ้นไทยหูเก็บบรรยากาศวิดีโอเนี่ยกันรูปเลยเนาะโอ้โหกระเป๋งน้องใหม่ยังเทียงเนี่ยเดี๋ยวาขึ้นทางบนนี่ทางขึ้นเดี๋ยนี่โอ้โหค่อยๆเด้อ โอ,โอ,โอ้ขึ้นมาฮอดข้างบนแล้วเจด,ดีซ้าทุอันนี้กาปีนข้างบนสุดพีน่น้องอันนี้เขาขึ้นมาสุดแห่งเห็นวิวดีด้ววิวเนาะวิวข้างบนอันนี้เขา พระเจ้าก็ขคืนมาหลายคืนมาเห็บนบุญโม่บาดบอะไงแย่ไหมน,นะ่นน้องใหม่บาดนะไม้ย่างยว้หมดเดี๋ยวพาน้องใหม่ย่างรับสุมทางผลเหงื่อออก นี่กับเฮ็ดบุญนะวางผ้าวิวสวยนี่หน่อยชิคามันเห็นเห็นมิดเลยนะวัดจีเป็นวิวนะที่ข้างล่างอันนี้กับอเออมาดู หอย่างขึ้นมาไกลๆนี่ซันฮิซี่ผุนวิวคนก็นขึ้นมาหลายนี่นี่มีทางอย่างทางลงเนี่ยนี่เขาเอาเงินเอาเงินงน,นั่้ไหมนั่งนั่งนีง่ หนึ่งสองจ้าอไปแปงไปแปงไปแต่งเอาไป,ป,ไปโอ้ดูวิวไหมวิวโคตรงามเลยวิวก็คืองามแบบเขาที่เห็นเมิดเลยอะดูนี่สะพานสะพานที่น้องเพก็เคยเคยยันถ่ายคลิปแล้วสะพานนั้น โซ่ของเราลงมาแล้วบันบ้าดเน,น,นี่ะเฮ้้อง่าไม่นอน้องของ้าง,งล่างเราต้องระวัาางดิงเพราะว่ามันเป็นพื้นเนี่ยมันชิดลืน่น เสียงเพราะเขาตีอะน,นั่นข้างล่างเขาเจ้าตีตีรักครั้งดังย่านไทยเบย์เบย์แจ้งนี่เราลงมาชั้นที่สองเป็นทางขึ้น ด้ <I> คุณกำมาเซลฟี่นี้กันลงขั้นที่สองแล้ว น,น้ำนี่ฝนตกกม,มีน้ำสีละครั้ง เปลี่ยนพื้นกับโลก เาก็ได้ขึ้นไปไหว้พระยูซันเทิงมาแล้วพี่น้องตัวนี้เขากลงมาฮอด้างล่างแหละน้องไมยเป็นัจได้โทษเนี่ยเราคือว่าคนได้บุญน้องไม่คนได้บุญหลายนี่เราลงมา้างล่างแล้วพวกกับ,นนบเ,เ,เ,เจ้าที่ขายลอตเตอรี่ผมเขาขายลอตเตอรี่ผมด้พี่น้องอบรรยากาศทางล่างอันนี้ นี่เขาที่ขายรอตเรี่คใดได้ไดเลขดีกันลงซื้อไดอ้เดี๋ยวเฮาซิเดินทางกลับละบาย